โอ้ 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 เนี่ยรอฐานเสร็จใช่ไหมลูกโอ้ได้เล่นน้ำแล้วสนุกไหม
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยเลือนจากใจ วันที่เรายิ้ม
รอ ฐานรอใช่ไหม
วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
โอ้คนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
คนนี้กระชับแข็งแรงคนนี้ดูสิ
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นไหม <laughs> กี่ฐานผ่านกี่ฐานแล้วลูก
ๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธ
สองแล้วโอเคลูก
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง
อ
อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้น
นั้นคิดถึง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวต่อไปถึงตาใครลูกถึงตาลูกใช่ไหม ใช่ไหมคนแรก นี้กำลังขึ้นไปแล้วเอาดีๆนะครับ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
เออ เรื่องนะ ลูกออกมาก่อน
ทุกๆสิ่ง
ไปแล้ว
ทุกอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
ไปแล้ว
ๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
จริงดิจริงดิ โอ้ยน้ำมาแล้วกันมาในเซเว่น
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
เอาละครับดู
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนสักหน่อยหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นความสูงประมาณตึกห้าชั้นนะครับ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับลูก ฮะ
เพราะเธอ
น้องผู้กัน เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน
กลัวความสูงหรือเปล่า ไม่กลัวนะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
สู้ลูก เดี๋ยวน้องน้องผู้กันกำลังจะกระโดดลงไปข้างล่างนู้นนะ
ๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
แต่ว่าเราต้องมีการ safety นะครับ safety นิดนึง เพื่อความปลอดภัย โอเค
อ้าวพวกกันนั่งลงไปมันนั่งชิงช้าเลย
นั่งเลยลูก อืม
นับเป็นช่วงชีวิตที่
นั่งลงไปเลย
เอาละสู้ไม่สู้
ดี
อ่าสู้เตรียมลูกเอา
นั่งสบายลุกหย่อนขาลงไปหย่อนขาไปเลย
ไปละไปแล้วน้องผู้กันจะไปแล้ว
นั่งสบายลูกนั่งสบาย
จับไปแน่นะลูกนะอ่ะไปเลย
ไปเลย
ใครดึงเนี่ยใครดึงเชือกนี่ เอาเอา
วันคืนที่เนิ่นนาน
ดึงโอเค ถ้าดึงเราจะ
มีเราสองคน
อ๋อโอเคโอเค อ่า
ดิ้นรนสู้ทน
ฝืดนิดนึง
เพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและน
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เมื่อปีที่แล้วกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการเล่นน้ำในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะกลับโรงเรียน หลังจากทำกิจกรรมฐานทั้งหมดนะครับ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน
ความรู้สึกของเด็กๆนะครับ
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
สนุกสนานไหม โอ้ดูสิ
จากวันนี้ จะมีเรา เราและ
เอาจะหาบรรยากาศแบบไหนที่เนี่ย จะหาบรรยากาศนี้หาได้ที่ไหน
จดจำไว้
ใช่ไหม
ตลอดไป ไม่ทิ้งกั
เล่นน้ำ
น
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
นี่ก็เป็นฐานหนึ่งครับเป็นฐาน ของสลิง เฮ้ยไม่ใช่ฐานปีนป่ายปีนหน้าผา ลูกใครวะพ่อรอชิบหาย ว่าลูกไอ้ลูกไอ้ใหม่ไงไงอะไรเนี่ย ใช่ไหม
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่
เป็นไงนิวสนุกไหม สนุกมาก มาสวนครูก่อไม่ผิดหวังนะ
ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม
มั่นใจหน่อย
วันที่ทะเลาะ
แค่นั้นก็โอเคแล้วนะ
วันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
จับเชือกตึงๆเอาเชือกไว้ใต้ขาของตัวเองวางขา ใจเย็น อ้าวตกลงพ้น
ยังคงเป็น
ผล
เออ
ดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่าง
ไอ้สองคนหน้ากลัวไอ้คนหน้ากลัว นู่นข้างหน้านู่น
ไม่กลัวแต่พ้นไปแล้ว
กัน แค่เพียงในตอนนี
ไม่กล้าแต่พ้นแล้วนน
้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
จับเชือกดีๆ ห้ามปล่อยเชือกต้องเชือกให้ตึง
เสียว
ทุกๆสิ่ง
เสียว
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
ฐานนี้นะครับจะเป็นฐาน เชือกสามเส้น
ๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
อ่า นะครับเชือกสามเส้น
เพราะเธอ
อาจารย์เป็นไงบ้างฐานนี้เป็นไงบ้างเด็กๆไม่มีปัญหานะเด็กสนุกสนานดี
เพลงและของขวัญ
ส่วนใหญ่จะเจอ
ตัวจากโรงหนัง
ร้องไห้เบื่อยิ้ม
ไม้ไปส่งให้กันในวันที่ห่าง
สนุกนะ <laughs> จากจงฝานะครับนี่ก็
ฉันนั้นยังคงเก็บ
เป็น นักเรียนนะครับกำลังทำฐานเกมเชือกสามเส้น
ไว้ วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจ
ก็ ข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำใสเลยนะ
วันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
เชือกสามเส้นก็สูงประมาณ เมตรนะครับ
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน
หนึ่งเมตร ก็ถ้าตกไปก็มีทรายนะครับรองรับ
อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ
น้องน่าจะ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน
แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
สะพานไม้ไผ่เป็นสะพานสลิงเอาไปดูฝั่งนู้นกันครับฝั่งนู้นจะเป็น เป็นไงสนุกไหมลูก
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
สนุกไหมครับ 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 สนุกนะ
ทุกๆสิ่ง
ทางฝั่งนู้นนะครับจะเป็นฐาน
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
กระโดดไปเลย
นับเป็นช่วงชีวิตที่ด
กระโดด ไปี
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ไป มาแล้วครับมาแล้ว
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอ
อันนี้จะเป็นฐานโหนสลิงครับ
ช่วยมารับฟัง ว่า
ว่า
เอาเป็น
ฉัน
ฉัน
ยังไงบ้างฐาน
นั้น
นั้นคิดถึง
นี้เด็กสนุกไหม ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นนะ <laughs> โหนสลิง เอาแล้วนี่ก็จะเป็นฐานไต่ถังนะครับฐานใกล้ๆกันเลย ฐานนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ เด็กๆเขาโอเคไหม ครับ
ฉันนั้นไม่ได้ม
เอาละครับตอนนี้ต้องประคอีงค่อยๆประคองตัวนะครับ
เธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ซึ่งจะต้องทำ มองเสาแล้วก็ต้องสัมพันธ์กันระหว่างขากับมือนะครับ
ทุกๆสิ่ง
ให้สัมพันธ์กันนะครับระหว่างมือกับขาสมาธิสำคัญลูก
ทุกอย่างมาด้วยกัน
ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
ทำงานให้สัมพันธ์กันลูก ต้องจับให้แน่นอ่าต้องจับให้แน่นๆไว้ลูกอ่านั่นแหละนั่นแหละ
แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
อ่า
ๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
นั่นแหละค่อยๆสัมพันธ์กันอ่า
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
เท้า เท้ากับมือเนี่ย ระวังระวังนั่นนั่นนั่น
ทุกๆอย่าง
นะครับ
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ออกไปสนุกสนานนะครับ โอ้สู้กันแบบนี้ชายกับหญิง
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
สู้กัน โอ้โห โอ้โห เอาละเอาละเนี่ย ตียักษ์
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
โอ้
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ด
เอาลุยี
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
เอาไปลุยต่อไปลุยต่อไป
Elijah was a little Indian standing by the door. He fell in love with an Indian maid over an antique store.
โอเคครับฐาน นี้ ส่วนฐานทาง ฝั่งนู้นจะเป็นฐานแพเปียกครับ
Elijah
อ่าแพเปียกทุกคนจะต้องวิ่งบนแพแล้วก็
just stood there and never let it show.
วิ่งไป ห้ามตกน้ำนะครับนี่นี่นี่เป็นฐานแพเปียก
So she could never answer yes or no.
อ่า เป็นฐานหนึ่งที่สนุกสนาน
He always wore his Sunday feathers and held a Tommy Hall. The maiden wore her beads and braids and hoped someday he'd call.
เฮ้ย เขาวิ่งไม่ใช่เดือดนั่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง
Elijah, too stubborn to ever show a sign, because his heart was made of knotted pine.
ก็เป็น
Oh, Elijah, he never got a kiss.
สำหรับบ่อนี้เป็นเขตอภัยทานก็ใช้เป็น
Oh, Elijah, he don't know what he missed.
บ่อเป็นเขต เอา
Is it any wonder that his face is red?
โอ้สู้กันยาวๆนะ ครับสู้กันยาวๆ
Elijah, that poor wooden head.
เลย เป็นไงบ้างสนุกไหมลูก นะครับฐานป่องหันษา
Elijah was a lonely Indian,
ครับฐานนี้เรียกว่าฐานอะไรครับอาจารย์
nowhere.
ฐาน อุโมงค์ครับ
His heart was set on the Indian maid with the coal
อุโมงค์นะหรือป่องหัน ษา
ปองหันษา ครับผม
black hair.
อ๋อตอนนี้ต้องเด็กจะต้อง
Elijah
นะครับต่อตัวขึ้นมา
ต่อตัวขึ้นมา
just stood there and never let it
ก็มี เชือกพี่เขาช่วย อยู่
อ่าเป็นไง
show,
เป็นไงสนุกไหมลูกสนุกไหม
so she could
เอาเอาสนุกไหม
โอ้ลื่นลงมา <laughs> ไม่สำเร็จใช่ไหมลูกไม่สำเร็จใช่
And then one day a wealthy customer bought
ไหม
เอาช่วย กันดัน
the Indian
อ่าช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันดันหน่อย
and took her oh so far
อ้าวสาระยีระวัง
โอ้
away
โหดูดิมีความสุข
เอาช่วยกันดันหน่อยแล้ว
Just stands there as lonely as can be,
ว่านี่คือสายการมั่นคง
and wishes he was still an old pine tree.
เอา เอาล่วง
ล่วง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 
Oh, Elijah, he never got a kiss.
เอาเร็วเร็วขอ อีกหนึ่งคนหนึ่งคนช่วยกันหน่อย
ป่องหันษานะครับ
ไอ้คนหนึ่งช่วยกัน
Oh, Elijah, he don't know what he
หน่อย
มีเชือกสองเส้นนะครับ
missed. Is there any wonder that his face is red? Elijah, that poor old wooden
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างสนุกดีนะ
สนุกอยู่ เด็กบอกว่า สนุกกว่าปีที่แล้วอีกจานทำไมปีที่แล้วไม่สนุก
เหรอ มันต้องพัฒนาขึ้น
เพราะมันขึ้นมปลายแล้วไง
ใช่ใช่
มันได้เล่นแล้วแหละ
แต่อ๋อเด็กๆพี่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่เลี้ยง อ่าเดี๋ยวมาค่อยนททเป็นไงสบายนะ
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน
นี่นะครับนักเรียน
หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน
กิจกรรมของลูกเสือ
มานานเท่าไหร่
ฐานมันสวนนะครับ เป็นไงเด็กๆโอเคนะน้องๆอ่า
ฉันไม่เคยลืมจากใจ
อันนี้ฐานอะไรลูกฐานอะไร ล่องแก่งใช่ไหมลูก
วันที่เรายิ้ม
อ๋อ
วันที่ทะเลาะหากวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ล่องแก่งพาเพลินเป็นไงสนุกไหม เย็นฉ่ำอุราเลย แล้วนะ นี่นี่
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน
ใช่ลูกใช่ อ่าน่ารักทุกคนเลยสนุกไหมลูกสนุกไหม
อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียง
เอ ที วีใช่ไหมลูกบอกคุณงเลยบอกคุณงเลย
ในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
อ่า
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง
นี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่
ฉันนั้นยังคงเก็บไว้
วันยี่สิบ
วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
มีคนมาใส่ เก้า คัน มาที่นี่
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
มาเช็คอิน สะดวกสบายครับ พื้นที่ติดลำธาร
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ด
ใกล้จะมีอนามัย ตำรวีจนะครับในการการ
ที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
เห็น
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอ
อันนี้ฐาน
ได้รับฟัง
ฐานอะไรครับอาจารย์ นี่ฐานอะไรครับ
ว่าฉัน
ว่าฉัน
ฐานอะไรเนี่ย
นั้นคิดถึง
นั้นคิดถึง
อ๋อล่องแก่งพาเพลินนะ อ๋อ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
สวัสดีครับพี่พงศ์
ทุกๆสิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แพร
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
โอ้อาจารย์ซันนะครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้เด็กๆเขา ในฐานอะไรครับเนี่ย
นับเป็นช่วงชีวิตที่ด
หน้าผาคีรูเปียกสุดหล่อของเรานะครับ
ที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
ที่นี่นะเกษตรถือว่าสุดยอดของพี่พงศ์เนี่ย
ๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ใหญ่ๆทั้งนั้น เล็กๆไม่
ฉันนั้นไม่ได้ม
ใหญ่ๆต้องพี่พงศ์ ของใหีญ่
เธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
มะละกอก็ใหญ่ นะต้นทุเรียนก็ใหญ่ ไอ้นั่นก็ใหญ่
ทุกๆสิ่ง
หมายถึงว่าโต๊ะไม้หลุมพอเห็นไหมเนี่ย
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นี่คือโต๊ะไม้หลุมพอนะครับ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ดูความหาดูยาก ทั้งหมดเลยนะพี่พงศ์ โต๊ะหลุมพอยาวกี่เมตรครับเนี่ย หายากนะครับไม้หลุมพอ ไม่ได้เจอง่าย
ทุกๆสิ่ง
ๆยากนะ
ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะเธ
ของน้องฝน
มือขวาแล้วทำไมมือขวามือขวา
อ อ่า
มือซ้าย เท้าขวา
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
เท้าซ้าย ใส่เองเลยเหรอเฮ้ยต้องทำให้แล้วมั้ง อยากเล่นขนาดนี้เลยแสดงว่า ไอ้นึกเดี๋ยวให้เอวินขึ้นก่อนนะกิน เอวินขึ้นก่อนนั่งเหรอ
วันคืนที่เนิ่นนาน
นะ
ที่มีเราสองคน ดิ้นรน
ขยับลงอีกขยับลงอีก
สู้ทน
ขยับได้ไหมนิดนึง
ความฝัน
เอาละเตรียมพร้อมเตรียมออกเดินทางกันได้แล้วไป
เอาขายื่นออกไปขายื่นออกไป
มีคำสัญญา
ขายื่นออกไป พร้อม
ไ
เราไม่
ให้กิน
ป
ทอดทิ้งกัน
หัวหัว
ทันทันทันดึงเชือกนี้
แม้คืนและวัน
อ่ะคอยดึงอ่าคอยดึงนะ
จะโหดร้าย
ไปแล้ว
ไม่อาจทำให้
โอเค
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
ต่อมา วินขึ้นมา
สัญญาที่ให้กัน
เออ
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
ใส่กระเป๋าให้ดีได้กินใส่กระเป๋าดิ
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย
อยู่ไหนอ่ะ ฝากไปแล้วฝากครูฝนไปแล้ว
รวมทางไม่มีไว้วัน
นะครับน้องวิน
เพื่อนกัน
มือกล้า
เพื่อนตายตลอดไป
มือมือซ้าย เท้าขวา
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เอาละ วินกลัวความสูงป่ะ
โซ่มาเร็ว
อืม
โอ้นั่งเลย มือวินมือพลอง
อ่า
ใจเย็นใจเย็นรีบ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 เดี๋ยวนั่งเลยอย่าจับเชือกไว้เดี๋ยวคุณดึงขึ้นเอง
ไป
ไป
อ่าคอยดึงนะ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนาย
เออ
คนต่อไปคนต่อไป
เสมอ
เอาละน้องคินกลัวความสูงป่ะน้องคิน
จากวันนี้
ไม่กลัวนะ
จะมีเรา เราและนาย
ซ้ายแล้วบอกเพื่อนไม่ใส่เอฟซี
จดจำไว้
โย่
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ทุกคนทำไงดีครับรักไม่ถึง
ทำได้ทำได้
ถึงถึงถึง
รวม
แกล้งแล้วถ้ากินเลย
ไว้วัน
อ้วน
เอาละเตรียมพร้อมลูก
เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย
ขาข้ามไป
จดจำไว้ ตลอดไป
พร้อมนะไป
หัวหัวหัว
หากมีเรา มีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
กินไปเร็วเกิน
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อ่าชื่ออะไรครับ
เพื่อนกัน
โอ้ท่านนายกท่านนายกลงมาเล่นเองเลยครับ เอานายกสู้ไม่สู้ อ่าท่านนายกเอาเลย
ไปนะนายกไปแล้วครับ พร้อมยัง มันค้างอยู่เบิร์ไม่ไป ระวังหัวระวังหัวมาวินเอ้ยเราก่อน นายกมาแล้ว
แต่ไม่คิดแต่ไม่มีใครติดเลยเว้ย
ผู้กอง